สวัสดีครับ หัวข้อต่อไปนะครับ เราก็จะมาพูดเรื่องอนุพันธ์ย่อยของฟังก์ชัน 2 ตัวแปรนะครับ ของฟังก์ชัน 2 ตัวแปร แต่ก่อนนะครับ ฟังก์ชันเรามี ตัวแปรเดียวนะครับ fx เวลาเราหาอนุพันธ์เราก็จะ diff เทียบกับตัวแปร x นะครับ มันมีตัวแปรเดียวนะครับ diff เทียบกับตัวแปร x ทีนี้พอเรามีฟังก์ชัน เป็น 2 ตัวแปรนะครับ x y เวลาเราจะหาอนุพันธ์ครับ เราจะหาอนุพันธ์ได้ทีละที ได้ทีละตัวนะครับ เราต้องเลือกว่าเราจะหาอนุพันธ์เทียบกับตัวแปร x หรือว่าจะเทียบกับตัวแปร y นะครับ ทีนี้โดยนิยามของการหาอนุพันธ์นะครับ ถ้าเราหาเทียบกับตัวแปร x นะครับ ถ้าเราหาเทียบกับตัวแปร x นี่นะครับ สัญลักษณ์ เดี๋ยวจะพูดถึงสัญลักษณ์ในหน้าต่อไปนะครับ หมายความว่าเราจะ ดูการเปลี่ยนแปลงที่ค่า x นะครับ นี่ x บวก h นะครับ y ไม่ได้บวกอะไรนะครับ แล้วก็ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับ สำหรับอนุพันธ์เทียบกับตัวแปร y นะครับ ก็ดูการเปลี่ยนแปลงที่ค่า y นะครับ โอเค สัญลักษณ์ของอนุพันธ์ย่อยนะครับ สัญลักษณ์ของอนุพันธ์ย่อย อันนี้เป็นฟังก์ชันที่เรากำหนดมานะครับ f(x) y เป็นฟังก์ชัน 2 ตัวแปรนะครับ มีตัวแปร x กับตัวแปร y นะครับ เราจะเขียนด้วย z อย่างนี้นะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่า f(x) y ก็ได้นะครับ ทีนี้ความหมายของอนุพันธ์ย่อยนะครับ ถ้าเรา diff ฟังก์ชัน f x y เนี่ยเทียบกับตัวแปร x นะครับ เราสามารถเขียนได้หลายแบบนะครับ แบบที่ 1 แบบที่ 2 f ให้ x เฉยๆ หรือว่าจะใช้สัญลักษณ์นี้นะครับ อนุพันธ์ย่อย เทียบกับตัวแปร x นะครับ หรือว่าจะใส่มาเต็มๆเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอา z มาใช้แทน f นะครับ จะใช้ f ให้ 1 f ให้ 1 เพราะว่าตัวแปร x เป็นตัวแปรตำแหน่งที่ 1 นะครับ หรือว่าจะใช้ d ใหญ่ให้ 1 นะครับ ก็แทน diff ตำแหน่งที่ 1 นะครับ d ใหญ่ให้ x นะครับก็หมายถึง diff ตัวแปร x นะครับ ตรงนี้น่าจะพิมพ์ผิดนะครับ ต้องเป็นเลข 2 นะครับ เทียบกับตัวแปร y ก็เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ วิธีการหาอนุพันธ์ย่อยนะครับ วิธีการ กฎเขาบอกว่านะครับ ถ้าเราจะหาอนุพันธ์เทียบกับตัวแปร x นะครับ ให้มอง y เป็นค่าคงที่นะครับ แล้วก็ดิฟอันนี้เทียบกับตัวแปร x ปกตินะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าดิฟเทียบกับ y ให้มอง x เป็นค่าคงที่ แล้วก็หาอนุพันธ์เทียบกับตัวแปร y นะครับ เช่น มองเป็นค่าคงที่ยังไงนะครับ แต่ก่อนสมมติว่า y เท่ากับ 3x กำลังสองนะครับ เราดิฟ y เทียบกับ x นะครับ คือดิฟ 3x กำลังสองเทียบกับ x นะครับ เรามอง 3 เป็นค่าคงที่ถูกไหมครับ เราดิฟแบบนี้เราก็ 3 มาข้างนอก แล้วก็ดิฟ x กำลังสองอย่างนี้นะครับ ดิฟ x กำลังสองก็คือได้ 2x ถูกไหมครับ ก็เป็น 3 กลายเป็น 2x นะครับ เป็น 6x นี้ อันนี้เป็นการดิฟฟังก์ชัน y สำหรับ 1 ตัวแปรนะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อน ทีนี้จะมาดิฟให้ดูนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับเขากำหนด f(x) y มาหน้าตาแบบนี้นะครับ จงหา นี้นะครับ อนุพันธ์ย่อยเทียบกับตัวแปร x นะครับที่จุด 21 และอนุพันธ์ย่อยเทียบกับตัวแปร y ที่จุด 21 ครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับตัวแปร x ให้เสร็จก่อนนะครับ เราก็เอาค่า 21 ไปแทนในจุด x y นะครับ เราหา f เทียบกับ x ก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็นเทียบกับตัวแปร x นะครับ ฟังก์ชันของเราคือ x กำลัง3บวก x กำลัง2 y กำลัง3ลบ 2y กำลัง2นะครับ เราก็กระจายเข้าไปในแต่ละตัวใช่ไหมครับดิฟบวกกันอยู่เราก็เข้าไปดิฟทีละชิ้นนะครับ ก็จะกลายเป็น x กำลัง3ส่วนเทียบ x นะครับ บวกดิฟ x กำลัง2 y กำลัง3 อันนี้อาจารย์ขอเอาลบ2ออกมาเลยนะครับ y กำลังสองส่วน x ตอนนี้เราก็เอาเข้ามาข้างในแล้วนะครับ เอาเข้ามาข้างในครับดิฟทีละตัวนะครับตัวแรกตัวนี้ตัวที่2ตัวที่3นะครับลบ2เอาออกมา ทีนี้นะครับ เงื่อนไขเราคืออะไรนะครับบอกว่า ถ้าดิฟเทียบกับ x จะมอง y เป็นค่าคงที่นะครับตอนนี้เราดิฟเทียบกับ x มอง y เป็นค่าคงที่นะครับแสดงว่า ดิฟค่าคงที่เป็นเท่าไหร่ครับเป็น0นะครับ นี้ได้0นะครับ อันนี้ ดิฟเทียบกับ x ก็เป็น 3x กำลังสองนะครับ มอง y เป็นค่าคงที่เราก็เอา y กำลัง3ออกมาก่อนนะครับ ก็จะเหลือ 2x ใช่ไหมครับ บวก0เขียนใหม่ดีๆนะครับเป็น 3x กำลังสองบวก 2x y กำลัง3นะครับ ทีนี้ก็อะไรนะครับ หา fx 21 f ให้ x 21นะครับ ก็แทน นี้นะครับ f ให้ x ของเราได้แบบนี้นะครับ ที่อยากรู้ว่าที่จุด21ได้อะไรเราก็เอา2แทนใน x เอา1แทนใน y นะครับ ก็จะกลายเป็น ตอนนี้แทนด้วย2นะครับ แทน x ด้วย2แทน y ด้วย1ได้เป็นอะไรครับ12บวก4นะครับเท่ากับ16อันนี้คำตอบแรก ทีนี้ f เทียบกับ y นะครับ f เทียบกับ y ก็คือ diff เทียบกับ y นะครับ ฟังก์ชันของเรา x กำลัง3บวก x กำลัง2 y กำลัง3ลบ 2y กำลัง2นะครับ ก็เหมือนกันนะครับก็แยกเข้าไปแต่ละชิ้นนะครับ เทียบกับ y เทียบกับ y -2 เทียบกับ y นะครับ เราดิฟเทียบกับ y แสดงว่า x เป็นค่าคงที่ดิฟค่าคงที่ กลายเป็น0นะครับ ดิฟเทียบกับ y x เป็นค่าคงที่นะครับ ก็เอาค่าคงที่ออกมาข้างนอก ก็ได้ x กำลังสองแล้วก็ดิฟตัวที่เหลือ y กำลังสามได้ 3y กำลังสองนะครับ อันนี้ดิฟเทียบกับ y ก็เป็น-2ดิฟ y กำลังสองได้ 2y นะครับ คำนวณออกมาได้ 3x กำลังสอง y กำลังสอง ลบ 4y ต่อไปให้หาเทียบกับ y ที่จุด21นะครับ เทียบกับ y ที่จุด21 f y ที่จุด21ก็แทน x ด้วย2แทน y ด้วย1นะครับ แทน y ด้วย1ได้เป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย12หรือเปล่า4 32ลบ4นะครับได้8ตอบนะครับ